รัสเซียถล่มซูมี เอาคืนเคียฟโจมตีคลังอาวุธ เจรจาหยุดยิงที่ริยาร์ดไม่คืบ วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์ วังชากร Flash bigwar ติดตามความคืบหน้านะคะ เรื่องการเจรจาหยุดยิงระหว่างสหรัฐ รัสเซีย เพื่อจะหยุดยิงที่ยูเครน มีการแยกวงคุยกันค่ะ วงแรกก็คือสหรัฐกับรัสเซีย ดูเหมือนว่าจะเน้นไปที่การหยุดยิงในทะเลดำ แต่ยังไม่มีคำอธิบายชัดเจนว่า ตกลงจะหยุดยิงอย่างไร รัสเซียตกลงอยู่แล้วค่ะ ว่าจะไม่โจมตีเรือขนส่งข้าวสาลีและธัญพืช แต่ไม่รับปากเรื่องเรือขนส่งอาวุธ ทีมทรัมป์บอกการเจรจาเป็นไปด้วยดีเหมือนเดิม แต่ไม่มีรายละเอียดมากกว่านี้นะคะ แต่ไม่ยักก็บอกว่ายูเครนแหกข้อตกลงเรื่องหยุดยิงแหล่งพลังงาน โจมตีโรงผลิตน้ำมัน ท่อขนส่งของรัสเซีย และทุกวันนี้ก็ยังโจมตีคลังอาวุธรัสเซียด้วย เริ่มแต่วันที่มีการตกลงว่าจะหยุดยิงนั่นแหละค่ะ ที่ทรัมป์กับปูตินคุยกัน วันนั้นแหละ แหกข้อตกลงเลย โดยเซเลนสกี้บอกว่าเขาไม่รู้ไม่แจ้งเขา แต่วันต่อมาก็เอาอีกสำหรับอีกวงหนึ่ง ระหว่างทีมสหรัฐกับทีมยูเครน ยังไม่มีรายละเอียดว่าจะเปรี้ยวขนาดไหนนะคะ ติดตามกันต่อไป ที่แน่ชัดก็คือ คุยไปเรื่องหยุดยิงน่ะ รัสเซียยูเครนก็ยังสาดโดรนใส่กันระเบิดเถิดเทิง รัสเซียยังคงจัดหนักนะคะ พิกัดที่เกี่ยวกับทหารเคียฟและทหารต่างชาติ ไม่หยุดลุย ไม่หยุดโจมตี แม้จะอยู่ในย่านที่อยู่อาศัยของเคียฟก็ไม่ละเว้น เพราะทางรัสเซียประกาศแล้วว่าขอสงวนสิทธิ์ในการจัดหนักตอบโต้กับยูเครนแบบเท่าเทียมค่ะ แรงมาขนาดไหน แรงไปมากกว่าเก่า ล่าสุดฐานทัพทหารของยูเครนในซูมี คาคอฟ สคาซีและภูมิภาคอื่นๆ โดนโจมตียับด้วยกองทัพโดรน เจรานของรัสเซียค่ะ มีการโจมตีที่เมืองซูมี ในภูมิภาคซูมีนะคะ โรงงานที่ถูกโจมตีคือสมาคมวิทยาศาสตร์และการผลิตเครื่องจักรซูมี เป็นผู้ผลิตภัณฑ์กลางทหาร คือเป็นโรงงานผลิตเรื่องราวอาวุธยุทโธปกรณ์ทางทหารนั่นแหละ รวมถึงถังบรรจุรถถังเมื่อไม่นานมานี้ รัฐบาลเคียฟก็ได้จัดกระบวนการซ่อมแซมและบูรณาการอุปกรณ์ทางการทหารที่นี่แหละ มีการระเบิดอย่างรุนแรงในตอนกลางคืนเขตอุตสาหกรรมของเคียฟนะคะ ชาวบ้านในพื้นที่รายงานว่ามีความเสียหายทั้งอาวุธและกระสุนในคลังเก็บ คือโจมตีคลังอาวุธรัสเซีย รัสเซียก็โจมตีกลับ ทัพโดรนเจเรเนียมของรัสเซีย โจมตีในตอนกลางคืนอีกด้วยในสถานที่ทางทหารในภูมิภาคเซอร์คาซีและภูมิภาคอุมา นอกจากนี้สนามบินทางทหารในภูมิภาคโปลโตวาก็โดนค่ะ ได้รับความเสียหายไฟไหม้ ฝีมือโดรนเจเรเนียมเหมือนกัน กองกำลังเคียฟในภูมิภาคคาคอฟหรือคาคีฟรายงานว่าโดรน สิบสี่ ลำพุ่งมาโจมตีที่อิชยุม เรียกว่าจัดหนักรัวๆแค่ วันเดียวนะคะ ช่วงนี้รัสเซียยูเครนแลกหมัดกันด้วยกองทัพโดรน ผลัดกันตอบโต้ รัสเซียระบุชัดว่ายูเครนไม่ต้องการสันติภาพ ต้องการแค่หยุดยิงชั่วคราว เพื่อพักรบเติมเงิน เติมอาวุธ และดึงนาโต้กับสหภาพยุโรปเข้ามาลุยแบบออกหน้าออกตาเต็มตัว แค่ขยับกระแสต้านใน อี ยู กว้างขวางแล้วนะคะ ทั้งในภาคการเมืองและภาคสังคม เศรษฐกิจ อี ยู ก็ย่ำแย่ ยังคิดจะอุ้มยูเครนต่ออีก เปิดศึกเมื่อไหร่ก็แพ้รัสเซีย เหมือนสมัยไบเดนอยู่ดีแหละ เหตุนี้ทรัมป์จึงถีบเรือ ทิ้งให้ยุโรปสานต่อรบรัสเซียเอง ส่วนสหรัฐขอแบ่งชิ้นเนื้อยูเครนก็พอ นอกเสียจากจะมีปัจจัยอื่นๆแทรกนะคะ เพราะทรัมป์กำลังทุ่มทุน ทุ่มตัวไปลุยตะวันออกกลางแล้วค่ะ